ทีนี้ไปแลประเด็นอื่นๆกันบ้างค่ะที่จังหวัดนราธิวาสหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้มีการเปิดโครงการนะคะเพื่อจะสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดโครงการด้วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดนราธิวาสและโครงการจังหวัดนราธิวาสบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านทอนหมู่ที่ห้าตำบลโคเคียนอำเภอเมืองค่ะหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดนราธิวาสได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชานุญาตจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีให้เป็นจังหวัดพอสวและพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อช่วยเหลือให้การรักษาป้องกันโรคส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในถิ่นทุรกันดารมีสมาชิกจำนวน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนเป็นแพทย์พยาบาล แปดร้อยสิบสอง คนสายสนับสนุนและวิชาชีพอื่นๆ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า คนคอยหมุนเวียนออกให้บริการพี่น้องประชาชนค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ได้แสดงความชื่นชมส่วนราชการและก็หน่วยงานต่างๆที่ได้รวมกันดูแลพี่น้องประชาชนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายทั้งให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมายที่ดินการเกษตรแรงงานไฟฟ้าและก็ประปานะครับการตรวจรักษาโรคทั่วไปไม่ว่าจะเป็นทันตกรรมรวมถึงสวัสดิการและการสงเคราะห์ด้วยครับโอกาสนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสได้นำสิ่งของบรรเทาทุกข์แจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นถุงยังชีพจำนวนห้าสิบชุดอีกด้วยครับ
นี่นะคะก็เป็นโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดนราธิวาสนะคะแล้วก็จังหวัดนราธิวาสบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนก็คือจะไปให้บริการในด้านต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะให้สามารถเข้ารับแล้วก็เข้าถึงบริการหรือว่าสวัสดิการของทางภาครัฐนั่นเองค่ะ
ครับ